โมทนาบุญกับคนที่ฝากเงินมาทำบุญนะครับ ว่าจะเป็น อ่าซอ ธัญรัตน์สุภาทิพย์แล้วก็ธัญญาพัฒน์นะครับ และเฮียเรือนชัย ครับเฮียโอเรือนชัยนะครับ แล้วก็สุนีทองเลิกครอบครัวนะครับ โอเรือนชัยครอบครัวนะครับ แล้วก็น้องบุญญาวัฒน์นะครับ ครับที่ฝากเงินปัจจัยมาทำบุญนะครับ แล้วสุนีทองเลิกที่ฝากเงินค่าน้ำมันรถมาให้นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ แล้วก็เฮียธงชัยครับ เจ๊เองนะครับ ที่อยู่สมาคมเลิศเทียนนะครับทุกท่านนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ที่ฝากปัจจัยมาร่วมทำบุญนะครับ เฮียธงชัยนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลัง งานวันที่สองครับ ยังมีทุกวันนะครับ มีทุกวันนะครับ แต่ผมวันนี้อยู่ได้อีกวันเดียวอาจจะกลับกรุงเทพก่อน แล้วก็จะมาตั้งหลักกันใหม่นะครับแต่มาร่วมอีกนะครับครั้นี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ฝากเงิน